Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
โยสวัสดีทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่ผมในรายการ Skydream Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการลง Data Pack นะครับของ Minecraft นะผมก็ อย่างแรกให้ทุกคนหา Data Pack ของตัวเองที่จะเล่นจะโหลดก่อนนะผมก็จากนั้นให้เลื่อนลงมานะครับ ให้ดูตรงนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชัน Minecraft ที่ Data Pack รองรับนะ อันนี้คือ 1.17 นะครับผมก็ ไปเข้าเกมของ 1.17 นะ แต่อย่างแรกเราต้องมาโหลด Data Pack ก่อน ก็กดดาวน์โหลดไปฮะ รอครับ รอวิ datapack นี้เป็นของ One Punch Man นะครับ ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ ก็กด continue ไปครับ จากนั้นกด ให้เราเลือกไฟล์ก็ได้ แล้วก็โหลดไปที่ไฟล์ที่เราจำได้นะผมก็ แล้วก็กดปิดไปครับ แล้วก็ให้เรามาเข้าเกม เวอร์ชันเดียวกับData Pack เรารองรับนะ Data Pack เรารองรับ 1.17 ใช่ไหมอันนี้ผมก็เข้า 1.17 นะ โอเค แล้วก็กด Single Player ครับ จากนั้นทุกคน มาดูตรงคำว่านี้ครับ Data Pack นี้ครับ กดจิ้มเข้าไปครับ จากนั้นมันจะไม่มี Data Pack ขึ้นนะ ให้เรากด Open Pack Folder นะครับผม ปั๊บ ขึ้นมา มันก็จะขึ้นFolder มาให้นะ ให้ทุกคน คลิกขวาตรงนี้ฮะ แล้วก็กด File Explorer จากนั้นก็ให้ทุกคนไปหา แพ็คของเราที่เราโหลดไว้เมื่อกี้นะผมว่าทุกคนลงไปที่โฟลเดอร์ไหนนะ ก็ ให้ลากเข้าไปใส่ของโฟลเดอร์ของ Minecraft ที่เปิดเมื่อกี้เลยครับ ปั๊บ โอเค ทีนี้ก็จะมีเห็นไหม อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะผมก็เราไม่จำเป็นต้องไปแตกไฟล์อะไรนะ ก็เป็นไฟล์แบบไฟล์ WinRAR โง่ๆเลยนะครับ จากนั้นกดย้ายไปครับ แล้วกด done แล้วรอสักครู่ครับ มันจะเป็นการ โหลด Data Pack ให้ จากนั้นกด เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Survive เนาะ Cheat on โอเค แล้วก็ Create New เลยครับ แล้วก็รอมันโหลดเซิร์ฟเวอร์ครับ โอเคทุกคนเห็นไหมเข้าเกมมาปุ๊บก็ Data Pack ก็จะขึ้นแล้วนะ เห็นไหมด้านซ้ายขึ้นบอก ก็ วิธีทำนะผมก็ของ One Punch Man นะครับ ให้ทุกคนนะครับ เสกชุดหนังมานะครับผม เป็นเสื้อกางเกงรองเท้านะ หมวกไม่ต้องนะครับผม จากนั้นเนี่ย สิ่งที่เราต้องการอย่างต่อไปคือสีเหลือง 2 อัน แล้วก็สีแดงอันหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะหยิบเป็น crafting table นะครับผม ก็วางลงไป ทีนี้เนี่ยนะครับผมวิธีทำนะครับของ One Punch Man ที่ผมใช้นะ จะเป็นเสื้อสีเหลือง เอ้ย เสื้อสีเหลืองนะครับ กางเกงก็สีเหลืองนะครับ แต่ว่ารองเท้าเนี่ยจะใช้เป็นสีแดงเนาะ ก็ปั๊บ โอเค ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนตัวเองเป็น Game Mode Survival ก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ปั๊บปั๊บปั๊บ นี่นะฮะ เห็นไหม บัฟทุกอย่างจะมาแล้วนะ นี่อันแรกเป็นซีเรียสพันนะ ขออนุญาตลดเสียงก่อนนะครับ ไม่งั้นหูระเบิดนะครับผม โอเค อ่ะ เราลอง เอาเบาๆก่อนแล้วกัน อันนี้ Weak Series นะฮะ ต้องต่อยตัวนี้ปะ ลองต่อยนะ ดูนะ อันนี้ Weak Series นะครับ เป็นช่อง 3 ช่องแรกนะ Weak Series ต่อยไม่โดน ปัง นี่เห็นไหม อันนี้ normal series นะครับผม ปัง เห็นไหมโอ้โห โอ้โห โอ้โห นี่ฮะ แรงไม่แรง อ่ะ อันสุดท้ายละ นี่เลย Serious Punch นะครับ Serious Series ดู นี่นะ ความเถื่อน ก็ใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ใต้ description นะครับ ก็วิธีโดดสูงนะให้ทุกคนกด shift ค้างครับ กระโดดครับ นี่ฮะ นี่จะมาไกลเลย โอ้ย แบบโหลดไม่ทันแล้ว โอ้ย โอ้สวัสดีเจ้าแก่น้อย โอ้ย กระตุก frame rate drop เลยทีเดียว นะผมก็เนี่ยวิธีลง Data Pack ก็ประมาณนี้นะผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้กันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
爱豆的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼，可爱105度的你，一滴青春的蒸馏水。